ว่าสี่ดอกเลยนำกัน สี่ดอก ไปหาโลด งามคัก จ้ะ งาม นี่ งามคักงามแน่ อันเด้ดอกหนึ่ง เด้ ย่างกายอีหลีตัวข่อย โอ้ ข่อยย่างวันนี้บ่แม่นบ่
บ่
โอ้ ข่อยย่างขึ้นมาค่ะ ดอกงามงามจ้ะ สีเดียวกับใบไม้ พุ้นน่ะ โอ้ย ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ นี่ ปื๊ด บ่มีผู้ใดมาเห็นติ อ่อนๆ อยู่เด้อจ้ะ บ่แก่ โอ้ย งามงาม บ่แก่เลย เปิด ปะติโท จ้ะ งาม ดอกเดียวนะค่ะ โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ พุ้น มีอีกบ่ เลยว่าเฒ่า อ๋อ ใส่ โตยแล้วนะเนาะ นี่จ้ะ นี่ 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 มีอีกบ่ อีกดอก สีเดียวกับใบไม้เลย ดอกงาม จ้ะ ได้ดอกงามๆ เห็ดต้องมีหมู่โลด เห็ดดำ อ้า เห็ดมานี่เหี่ยวเฒ่า
เหี่ยว
จ้ะ แล้วข่อยมักอ้วนๆ นี่ล่ะ <laughs> เก็บบึดเดียวก็เต็มตาเต็มตาจ้ะ ไวๆ แล้ว ข่อยบอกปอกมีดข่อยทิ้งลงถุงตาดู สิเสียอีก เวลาบ่ตัดกะเสียบมีดไว้แก่กะตา บ่ต้องอัน จับออกปอกมีดนะ บ่ต้องสุบเข้าสุบออก จ้ะ งาม แต่ดอกงามๆ อันนี้ก็ใหญ่ซื่อๆ บ่ได้เฒ่าเด้อจ้ะ ใหญ่บ่ได้เฒ่า ใหญ่อ่อนเนาะ
เนาะ ขาคือจนทนจนเห็นเลยนี่
จ้ะ ดอกสีเหี่ยแล้วน่ะ เขาเตะล้ม
เขาว่าเห็ดน้ำมูลนั่น
เสียงเครื่องบิน อยู่นี่ ตัดขาเห็ด อีมัดกำอยู่หั่นน่ะ ตัวบักใหญ่ ตัดขาเห็ด ลงกะต่าไว้โลดดอก ตัดขาก่อนมันหนัก บ่ ขาก็หัก ดอกก็หัก มันก็หัวก็หัก ตัดขามันหนักโพด จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พาพ่อแม่พี่น้องเข้าแต่ป่าทุกมื้อทุกมื้อ เมื่อยบ่จ้า ม่วนจ้ะ ผู้ใดมักจั่งม่วนเด้อจ้ะ เก็บเห็ดนี่ ไผบ่มักก็บ่ม่วนเด้อจ้ะ เมื่อยจ้ะ แต่ Farang Fang Kong มักมักจ้ะ บ่ได้เห็ดก็เข้าจ้ะ ป่านะ มาย่างเล่นก็เอา ว่าแต่ได้เข้าทุกมื้อ นี่จ้ะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ Farang Fang Kong นะคะ ว่า Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องไปป่าใดเนาะ ย่างป่าใด หาเลาะเก็บเห็ดนำกันจ้า หน้าเห็ดก็ต้องเอาแต่เห็ดไว้ก่อนเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวหมดเห็ดแล้วก็อยู่แต่บ้านล่ะจ้า บ่มีหยังไปแล้ว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกยอดวิวที่คอยเบิ่งคอยแยงที่ติดตามรับชม Farang Fang Kong มาตลอดเนาะจ้าเนาะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย จ้ะ สะออนดอก มีดอกสวยๆ เลยจ้ะ ดอกบักใหญ่ โอ้ หน่วยเก็บอันหนึ่ง งาม งามมากจ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่เพื่อนของเพื่อน ใกล้ๆ กัน คนตัดขาอยู่ แต่หองบ่เห็นดอกนี่จ้ะ แต่ฮอยตัดขา งามจ้ะ เห็ดอันนี้เขามีเพื่อนนะคะ สวย มีเพื่อนบ่จ้ะ ปะก่อนจ้ะ Farang Fang Kong ถือถุง เดี๋ยวเห็นหลายดอกจ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่จ้ะ สองดอก นี่ดอกงามๆ ดอกกำลังน้อย เมืองสั่นสายแน่กะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ
กล้องสาย
กล้องสายก็ได้ มันม่วนป่าแน่ เห็นเห็ดแน่ก็ตื้นเต้นไปนำจ้ะ กล้องก็สิส่ายหนีแน่ สั่นแน่ หมุนไวแน่ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ไหน โอ้ โอ้ เห็ด Farang Fang Kong ตก Farang Fang Kong เอาใส่ถุงจ้ะ เห็ดน่ะ คุณประกรณ์เอากระต่าไป บอกไง น่ะ ปาดขา งามเป็นงามมาจ้ะ พุ้นน่ะ นี่ดอกบักงามเลยจ้ะ ใหญ่ๆ พุ้นน่ะ สุดยอด นี่จ้ะ เห็ดนี่ ดอกงามๆ จ้ะ ดอกเห็ด เอ้ย สะออนดอกเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ บ่มีใครเห็น ปูดๆ อยู่ ต่อ เอ้ย คันกล้องสั่นกล้องสายกะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ลองฟัง โอ้ย ขาน้อยจ้ะ ดอกแง่แต่งามๆ เลย แต่ดอกงามๆ จ้ะ ใบไม้กับสีคือกัน อันใดเห็ดจักอันใดใบไม้ ออกอยู่เดิ่นเลย โอ้ ดอกเห็ด โอ้โห โอ้ นี่จ้ะ งามแท้ เปิดดอกเห็ดได้ดอกงามๆ นี่จ้ะ ตรงๆ แล้วอยู่ข้างหน้า ขนาดบ้านหลังเดียวนะ ตาต้าทั้งหน้าเฮาไปหั่น
มีรถจอดอยู่เนี่ย เขาเจ้าขี่รถเข้ามาบ่
มันอันพวกที่เขามาได้เขาไปเฮ็ดอันแป๊กมีอยู่อันเมลี่
บ่
<laughs> บ่ต้องอันนั้นว่าให้กันเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ได้ ตัดขาหลายหรือว่ากล้องสั่นกล้องส่ายกล้องเร็วก็ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อจ้าเด้อ Farang Fang Kong ก็พยายามให้ช้าที่สุดละจ้ะ ตอนเฮาถ่ายก็ทรงคือช้าอยู่จ้ะ แต่ว่าตัดออกมามาหังเร็ว หรือว่าเป็นนำเฮาเห็นเห็ดแน่ตื่นเต้นไปนำแน่เนาะจ้ะเนาะ เทิงจับมือเดียวเด้อจ้ะ เพราะว่าแยกกันเก็บกับคุณประกรณ์จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้ะ บ๊ายบาย